สวัสดีจ้าเพื่อนๆหลายคนคงอยากเปิดธุรกิจกันจริงๆจังๆ หลังจากทำงานมาสักระยะหนึ่ง จนมีความเชี่ยวชาญ หรือมีความสามารถในด้านใดด้านหนึ่ง หรืออาจจะอยากมีเวลามากขึ้น เพื่อดูแลคนที่เรารักเมื่อเรามีอายุมากขึ้น หลายคนจึงเลือกเปิดกิจการของตัวเอง เพื่อให้สามารถจัดการเวลาได้ง่ายขึ้น และแน่นอนว่าส่วนใหญ่ก็คงอยากจะทำในสิ่งที่จะทำให้ประสบความสำเร็จได้โดยเฉพาะการสร้างรายได้เป็นกอบเป็นกำ แต่กว่าจะทำได้แบบนั้น การเริ่มต้นก็ไม่ใช่เรื่องง่าย มาดูกันว่ามีอะไรบ้างที่เราจะต้องรู้จัก เพื่อให้การเปิดธุรกิจนั้นเป็นไปได้ด้วยดี แบบรุ่งมากกว่าร่วง ขั้นที่หนึ่ง ทำความเข้าใจในธุรกิจที่ตัวเองกำลังจะทำ โดยเฉพาะรูปแบบของธุรกิจ หรือวิธีการหาเงิน เป็นการได้มาของรายได้ ที่เราเรียกว่า Business Model อันนี้เป็นหัวใจก็ว่าได้เพราะรูปแบบเหล่านี้จะช่วยตอบว่าการที่ลูกค้าจะจ่ายเงินให้เราต่อเนื่องยาวนาน หรือจะมาเป็นแบบครั้งคราว แต่กว่าจะได้คำตอบ ก็ต้องอาศัยวิธีการในการทำสินค้า หรือบริการเพื่อตอบโจทย์ลูกค้าในแต่ละแบบด้วยเช่นกัน ตัวช่วยง่ายๆในการทำความเข้าใจองค์ประกอบธุรกิจด้วย Business Model Canvas จะทำให้รู้จักตัวเอง และเครือข่ายว่าจะส่งมอบคุณค่าใดในสินค้าหรือบริการให้แก่ลูกค้า ผ่านช่องทางใด แล้วจะมีต้นทุนหรือรายได้จากอะไรบ้าง นอกจากรูปแบบแล้ว ส่วนที่จะละเลยไม่ได้อีกส่วนหนึ่งก็คือ ขั้นตอนที่สอง การประเมินความเสี่ยง หรือผลกระทบที่จะตามมา บางคนอาจจะคิดว่ามันเป็นการมองโลกในแง่ร้าย แต่เราไม่ได้ทำเพื่อสร้างสมมติฐานให้เราต้องล้ม หรือพับกิจการไปในที่สุด แต่เพื่อมองไปถึงว่าความไม่แน่นอนที่อาจจะเกิดขึ้นได้นั้น เช่น ตอนนี้มีโรคระบาด หรือการสั่งปิดหรือจำกัดเวลา โดยการควบคุมของรัฐ แน่นอนว่าเราไม่เต็มใจ แต่ก็ต้องทำ เพราะสิ่งเหล่านี้ควบคุมไม่ได้ แต่เราก็จะสามารถป้องกันความเสี่ยงได้ โดยการเตรียมพร้อมรับมือไว้ หรือกำหนดให้เป็นแผนฉุกเฉิน เช่น ปรับรูปแบบให้สอดคล้องกับสถานการณ์ หรือแม้กระทั่งน้ำท่วมไฟป่า เกิดพายุถล่ม สิ่งเหล่านี้ถ้ามีประกันก็จะช่วยเบาแรง เบาใจได้มากกว่า ถ้าเรามีลูกน้องที่ต้องดูแล ผลกระทบจากกิจการก็จะมีอีกหลายคน หรือหลายครอบครัวที่จะได้รับผลกระทบกับกิจการในครั้งนี้ไปด้วย บางคนอาจจะมีความเสี่ยงจากพันธมิตร หรือคู่ค้าในธุรกิจ ที่สามารถลอกไอเดียของเราไปทำได้เอง หรือมีตัวแปรสำคัญอย่างทักษะของลูกน้องที่หากไม่มีก็จะไม่สามารถทำธุรกิจได้เราอาจจะเจอบ่อยๆจากร้านอาหารที่ขาดเชฟ หรือแม่ครัว ทำให้ลูกค้าหดหายจนถึงขั้นปิดร้านไปได้เลยทีเดียว ต่อเนื่องจากความเสี่ยงและผลกระทบจากธุรกิจ ขั้นที่สาม คือวงจรธุรกิจ สินค้าบางอย่างมาตามกระแส ฮิตกันอยู่พักนึง แล้วก็ค่อยๆหายไปจากตลาด อาจจะด้วยปัจจัยด้านราคา หรือสินค้าที่ดูตื่นเต้น เหมือนสถานการณ์พาไป เช่น เห็นคนต่อแถวยาว ได้กลิ่นขนมหอมฟุ้ง ชวนน้ำลายไหล แต่ก็เป็นขนมที่กินได้ไม่มาก หรือเทรนด์การดูแลสุขภาพ มาทำให้ขนมประเภทเบเกอรี่ที่อุดมด้วยแป้ง นม เนย น้ำตาล กลายเป็นอาหารที่ไม่เหมาะกับค่านิยมในเวลาต่อมา สิ่งที่เราต้องสนใจก็คือ การประเมินตลาดและความต้องการของลูกค้า สินค้าบางอย่างอาจจะเป็นสินค้าที่นิยมกันเพียงชั่วคราว แต่ก็ยังอยู่ได้ในราคาที่เหมาะสมกับกลุ่มลูกค้าที่มีความนิยมเฉพาะกลุ่มมากขึ้น สินค้าหลายอย่างไม่เป็นสินค้าแบบแฟชั่นตามกระแสจนเกินไป จะทำให้ธุรกิจไปต่อได้ ถึงแม้สินค้าตัวพระเอกอาจจะหมดยุค ต้องเปลี่ยนตัวเอกใหม่ ให้เหมาะสมกับความนิยมในตอนนั้น สุดท้ายเป็นเรื่องปัจจัยสำคัญคือ ขั้นที่สี่ เงินลงทุนและต้นทุนที่ต้องใช้ ส่วนสำคัญที่ต้องพูดถึงคือ เรื่องเงินเงินทองทอง ถือเป็นเรื่องหลังบ้านที่ต้องจัดการให้ดี ดังนั้นจะเริ่มธุรกิจต้องคิดวางแผนก่อนแน่นอนกว่า โดยกำหนดค่าใช้จ่ายหลักๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องต้นทุนสินค้า ค่าสถานที่ ค่าเทคโนโลยี หรือแพลตฟอร์มที่เราต้องไปใช้ ค่าการตลาดหรือการโฆษณาที่สำคัญไม่ควรลืมเลยก็คือค่าแรง ซึ่งบางคนอาจจะคิดถึงค่าแรงของลูกจ้างหรือลูกน้องเป็นหลัก โดยไม่ได้นึกถึงค่าแรงของตัวเองเลย โดยเฉพาะค่าความคิด ซึ่งทำให้ยิ่งทำธุรกิจไปมากเท่าไหร่ ก็ยิ่งเหลือกำไรน้อยลงเท่านั้น คงไม่มีใครบอกได้ว่าเราควรจะต้องลงทุนมากหรือน้อยแค่ไหน แต่ควรหาจุดที่เหมาะสมกับตัวเอง และปัจจัยต่างๆที่เอื้อให้มีโอกาสประสบความสำเร็จ สี่ ขั้นคือ ข้อที่หนึ่ง ทำความเข้าใจในธุรกิจที่ตัวเองกำลังจะทำ ข้อที่สอง การประเมินความเสี่ยงหรือผลกระทบที่จะตามมา ข้อที่สาม คือวงจรธุรกิจ ข้อที่สี่ เงินลงทุนและต้นทุนที่ต้องใช้ ดู คิด เชื่อ ทำ และก้าวไปข้างหน้าได้เลยค่ะ
ก่อนจบคลิปขอบคุณที่รับชม ช่วยกดไลค์ให้กำลังใจหรือ Subscribe ติดตามคลิปใหม่ๆได้เลยค่ะ หากเป็นประโยชน์กดแชร์ไปเก็บไว้ หรือจะแชร์ให้เพื่อนมารับชมก็ได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าจ้า